พบกับ Ross Mk III ปืนไรเฟิลที่ยิงศัตรูได้ และอาจจะยิงโดนตัวเองด้วย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แคนาดาต้องการปืนไรเฟิลของตัวเอง ไม่อยากพึ่งพาอังกฤษ จึงสร้าง Ross Rifle Mk III ปืนที่ขึ้นชื่อในเรื่องความแม่นยำสูงระดับนักแข่งยิงปืนโอลิมปิก แต่พอใช้ในสนามรบจริง ความแม่นยำก็ช่วยอะไรไม่ได้ Ross Mk III เจอปัญหาเพียบ ระบบล็อกลูกเลื่อนติดขัดง่ายในดินโคลน ชิ้นส่วนประกอบซับซ้อน ถ้าใส่ผิดด้านทหารบางนาย ยิงแล้วกลอนพุ่งใส่หน้าตัวเอง แม้จะถูกถอนออกจากแนวหน้า แต่ก็ยังถูกใช้ในพลซุ่มยิง เพราะความแม่นระดับเทพของปืนก็ยังโดดเด่น และกลายเป็นบทเรียนสำคัญของแคนาดา ปืนแม่นแค่ไหน ถ้าไม่ทน ก็ไม่มีประโยชน์ในสนามรบจริง